สวัสดีค่ะ มาเจอกับออยค่ะในวันนี้ค่ะในน้ำขิงฟาร์มฟาร์มแพะมหาสนุกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลารีดนมตอนค่ำของออยค่ะ แต่ตอนนี้ออยรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ทำตามสัญญาค่ะ วันนี้ออยจะเอาน้ำนมที่ออยรีดนะคะจะมาแปรรูปในสไตล์โฮมเมดนะคะ ให้ทุกคนได้ดูวิธีการทำค่ะ แล้วก็สามารถนำไปทำตามนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นน้ำนมที่ออยรีดในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวออยจะเอาน้ำนมขวดนี้ค่ะ ไปทำมอสซาเรลล่าชีสนมแพะค่ะ ให้ทุกคนได้ดูกัน มีขั้นตอนง่ายๆค่ะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ใช้ไม่เยอะนะคะ ถ้ายังไงลองไปดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออยด้วยนะคะ ลองไปดูวิธีทำกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการทำค่ะ แต่สำหรับบ้านไหนนะคะ บางอย่างค่ะ ถ้าหาไม่ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดแล้วก็สูตรอะค่ะ ออยก็จะเขียนไว้ด้านล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะ แก้วแรกที่ใส่น้ำไว้ก็จะเอ่อเป็น rennet ค่ะ ใส่เพียงนิดเดียวนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนนมสดมากๆจริงๆก็แทบไม่ต้องใส่เลยก็ได้ค่ะ ตัว rennet นี้นะคะก็จะช่วยให้ชีสของเราค่ะ มีความหนึบแล้วก็มี texture มากขึ้นค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบเคี้ยวๆหน่อยนะคะ ก็ใส่ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็จะได้ชีสที่เป็นเนื้อบางๆเบาๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกรดมะนาวค่ะ กรดมะนาวนะคะ ก็ละลายน้ำทิ้งไว้ค่ะ ก็กรดมะนาวไว้ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ซื้อติดไว้ได้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ก็สามารถนะคะหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ สะดวกดี ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็นำนมแพะดิบค่ะ ที่เตรียมไว้เทใส่หม้อค่ะ ต้องเป็นนมแพะดิบเท่านั้นนะคะ ใช้นมที่ผ่านความร้อนหรือพาสเจอไรส์แล้วไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเปิดเตาแก๊สค่ะ ไปที่ไฟกลางนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะใช้ตัววัดอุณหภูมิค่ะ จุ่มลงไปในน้ำนมของเรา แต่ปลายของที่วัดนะคะ จะไม่โดนก้นหม้อนะคะ จะยกลอยๆไว้ช่วงกลางๆของน้ำนมค่ะ ก็จะได้อุณหภูมิที่แท้จริงนะคะ ค่ะ เราก็จะรอให้ได้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสอง องศานะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีตัววัดอุณหภูมิก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำกินเองก็อาศัย นำน้ำนมมาค่ะ มาหยดที่หลังมือนะคะ แล้วก็ลองดูว่าเราทนความร้อนแล้วก็พออุ่นๆนะคะ ไม่ถึงกับขั้นร้อนจัดนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ทำกินเองก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะ ค่ะ และหลังจากที่อุณหภูมิได้แล้วนะคะ เราก็ยกนมนะคะ ลงค่ะ ปิดเตาแก๊สแล้วยกนมลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำกรดมะนาวค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทใส่ในน้ำนมค่ะ ตอนนี้ปิดแก๊สอยู่นะคะ แล้วก็คนค่ะ คนเบาๆนะคะ ไม่ต้องคนวนค่ะ แค่เกลี่ยๆให้ น้ำนมกับกรดมะนาวเข้ากัน พอเสร็จแล้วก็ตามด้วย Rennet ค่ะ ก็ทำอีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็แค่ใช้ไม้พายหรือว่าใช้ทัพพีค่ะ คนให้นมกับตัวกรดมะนาวแล้วก็ Rennet ผสมเข้ากันค่ะ ไม่ต้องกวนนะคะ ก็จะเริ่มมี curd ออกมานิดๆแล้วค่ะ ติดอยู่ที่ปลายทัพพี หลังจากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ เอ่อ สิบถึงสิบห้า นาที ค่อยๆลองเปิดดูนะคะ ค่ะ ก็ได้เวลาที่กำหนดเราลองมาดูกันนะคะ ก็จะได้นี่แบบแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือน เอ่อ เต้าหวยอะค่ะ ก็จะมีเป็น เอ่อ ไขมันนมกับน้ำนมแยกกันแล้วนะคะ เป็นชั้นๆ ก็จะคล้ายๆเต้าหวยเต้าหู้อะค่ะ ทีนี้เราก็ใช้ไม้พายหรือทัพพีค่ะ เกลี่ยเขานะคะ ให้ มารวมๆกันนะคะ ก็จะมีความหนึบๆยืดหยุ่นนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว curd ของน้ำนมที่เราได้ที่จะนำมาทำมอสเซเรลล่าชีสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการกรองน้ำออกจากตัว curd นะคะ เราจะใช้วิธีการกรองเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ทุกเม็ดเลยค่ะ ก็จะไม่เสีย ตัว เนื้อชีสเลยนะคะ ก็จะได้เนื้อชีสเต็มๆค่ะ ค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีกระชอนตาถี่ๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นผ้าขาวนะคะ นำมาทำได้ค่ะ ก็นำผ้าขาวมากรองอีกทีนะคะ ค่ะ แล้วต่อจากนี้ก็จะต้องไล่น้ำค่ะออกให้หมดนะคะ ก็คือค่อยๆเกลี่ยไปค่ะ เกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ นำไม้พายหรือว่าทัพพีค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เราจะได้เนื้อชีสที่เนียนๆเลยค่ะ ใช้วิธีการ กดลงค่ะ กดลงแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงไป ก็จะได้ตัวเนื้อชีสแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆค่ะ กดแล้วก็ถือนวดไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เอาน้ำที่เราแยกกรองออกมานะคะ ไปตั้งไฟค่ะ ให้น้ำร้อนนะคะ ไม่ถึงกับเดือดค่ะ ก็เปิดไฟตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ ค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็สามารถที่จะเติมเกลือลงไปในน้ำได้นะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ก็ระหว่างที่รอน้ำร้อนนะคะ ก็จะมาทำการ ไล่น้ำออกจากก้อนชีสของเราค่ะ แต่ถ้า เอ่อ ใครที่อยากได้ชีสแบบขูดที่ว่าเนื้อสวยๆเนียนๆเลยนะคะ ออยแนะนำให้ใช้ผ้าขาวบางค่ะ ในการ เอ่อ กรองน้ำนะคะ บีบน้ำออกค่ะ ก็อันนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ ก็ แต่ออยใช้วิธีการที่สั้นๆง่ายๆก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเราบีบน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดค่ะ นวดไปด้วยบีบไปด้วยนะคะ แล้วตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะตักน้ำที่ร้อนนะคะ แล้วก็ลดไฟลงนะคะ เพื่อให้น้ำคงอุณหภูมิร้อนอย่างนี้อยู่นะคะ ก็ตักน้ำค่ะ ใส่ในก้อนชีสที่เราไล่น้ำไปแล้วนะคะ ให้ท่วมเลยค่ะ และสำหรับใครที่นำผ้าขาวบางไปไล่น้ำให้กับชีสไว้นะคะ ก็แกะแล้วก็นำมาทำวิธีต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ใส่น้ำจนท่วมก้อนชีสแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ หรือว่าทัพพีก็ได้นะคะ ในการนวดเข้าไปเรื่อยๆค่ะ นวดแล้วก็กดนะคะ วิธีนี้จะเป็นการไล่น้ำให้ออกจากก้อนชีสค่ะ แล้วก็ชีสของเรานะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็จะมีความนิ่มค่ะ คล้ายๆดินน้ำมันเลยค่ะ นวดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ นวดซ้ายนวดขวาแล้วก็กดลงค่ะ กดเพื่อที่จะไล่น้ำในก้อนชีสนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเริ่มนวดไปสักพักนะคะ น้ำของเราก็จะเริ่มมีความเย็นก็ทำการเปลี่ยนน้ำค่ะ ก็เอาน้ำเทกลับลงไปในหม้อเหมือนเดิมนะคะ ที่เปิดไฟทิ้งไว้อยู่อะค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเอาน้ำร้อนค่ะ ใส่เข้าไปในก้อนชีสเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนครั้งแรกนะคะ จนท่วมก้อนชีสเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการนวดเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าก้อนชีสของเรามีความนิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวออยจะมาทดสอบครั้งแรกกันค่ะว่ามัน พอที่จะยืดหรือยังนะคะ มันก็จะร้อนๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกันค่ะ โอ้ เริ่มได้แล้วนะคะ ยืดสมใจเลยค่ะ ก็เดี๋ยวนวดต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ก็ระหว่างนี้ก็เติมน้ำร้อนเข้าไปค่ะ เติมให้มันท่วมเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความยืดของมันว่าเราพอใจหรือยัง ตอนนี้จะเห็นว่าเนื้อเริ่มละเอียดและเนียนและเริ่มยืดมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะแช่ก้อนชีสในน้ำร้อนแบบนี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีทิ้งไว้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ก็ไปเตรียมน้ำแข็งค่ะ แล้วก็นำก้อนชีสที่ได้นะคะ ลงไปแช่ในน้ำแข็งประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ออยก็จะเอาขึ้นมาขูดค่ะ หรือว่าเอามาหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไป แพ็คใส่ถุงเป็น ส่วนๆไปค่ะ ก็กะว่าใช้ปริมาณหนึ่งครั้งต่อหนึ่งถุงนะคะ และนำไปแช่ฟรีซค่ะ เพื่อที่จะสะดวกในการนำออกมาใช้นะคะ ก็สามารถจะเก็บไว้ในช่องฟรีซได้นานค่ะ ก็เป็น สองสาม อาทิตย์นะคะ หรือว่าเป็นเดือนได้เลยค่ะ ถ้าเราแช่ดีๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำนม สองกิโลกรัมนะคะ ออยก็จะได้ชีสประมาณ หนึ่งจุดสาม ขีดค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวออยจะเอาชีสที่ได้นะคะ ไปทำเป็นอาหารเช้าให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียนนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และอาหารเช้าในวันนี้นะคะ ออยก็จะทำเป็นขนมปังใส่แฮมค่ะ แล้วก็ใส่ชีสราดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ส่วนชีสนะคะ ถ้ามันแข็งก็เอาออกมาพักไว้ให้มันอ่อนตัวลงก่อนนะคะ ถึงเอาไปโรยหน้าขนมปังได้ค่ะ ส่วนลูกออยก็จะชอบชีสที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เขาชอบความหนึบๆมาค่ะ นำไปอบค่ะ อบประมาณสักห้านาทีค่ะ ก็ จะได้เมนูอาหารเช้าง่ายๆค่ะ เดี๋ยวออยมาดูทดลองความยืดกันให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้อาหารเช้าเมนูง่ายๆค่ะ สำหรับเด็กๆค่ะ นี่ค่ะชีสของเรานะคะ ก็ จะยืดยืดหนึบๆค่ะ เพราะว่าลูกจะชอบแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครชอบยืดมากกว่านี้ก็อบนานกว่านี้อีกสักนิดนึงอะค่ะ อันนี้ลูกสาวชอบค่ะ แบบหนึบๆ เขาบอกเหมือนกินไมโลคิ้วเลยค่ะ และอันนี้จะเป็นที่แม่ชอบค่ะ ก็จะออกกรอบนอกนุ่มในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีสเยิ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวออยจะมาทดลอง ให้ดูค่ะว่าความยืดของเขาได้ปริมาณเท่าไหร่ นี่ค่ะ ยืดสมใจเลยค่ะ โอ้ น่ากินมาก ค่ะ แล้วเราก็จะได้เมนูอาหารเช้าง่ายๆค่ะ สำหรับไว้กินกับกาแฟหรือว่านมนะคะ ทำเองได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมอสเซเรลล่าชีสนมแพะของออยค่ะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเผื่อออยจะมีเมนูอะไรที่ทำจากนมแพะมาให้ชมกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ ถ้าแคร์ให้กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ